สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ กุมภาพันธ์ คุณนะเป็นสิบคทากลับหัวส่วนเขานะคะ เป็นไพ่เด็กถือดาบกลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะมีปัญหาก็จริงนะคะ แต่ว่าจักรวาลยังอยากให้คุณมองโลกในแง่ดีนะ หรือว่ามองความสัมพันธ์ในแง่ดีอย่าเพิ่ง give up นะคะ ได้ไพ่สิบคทากลับหัวเนี่ยหมายถึงการแบบเหมือนกับอยากเททุกอย่างแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ อาจจะมีปัญหากันเรื้อรังหรือว่าปัญหาใหญ่ ๆ เข้ามานะในช่วงนี้ก็เลยรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะไปต่อดีไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณค่อนข้างจะบอบช้ำพอสมควร ส่วนเขาเองก็มองโลกในแง่ร้ายนะคะ เป็นเด็กถือดาบที่กลับหัว คือก็ไม่ค่อยแน่ใจในความคิดตัวเอง แล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจนด้วยนะคะเอ่อมองโลกในแง่ร้ายนั่นแหละนะคะไพ่ใบนี้ถ้าตั้งตรงมันจะหมายถึงคนที่พร้อมจะฟันฝ่า หรือว่าให้โอกาสกันใหม่ พอกลับหัวมันก็ตรงกันข้ามกันนะ อย่างไรก็ตามจักรวาลบอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังมี passion อยู่นะคะ คุณยังรักกันอยู่ ดังนั้นอยากให้ต่อสู้ต่อไปอย่าเพิ่ง give up แล้วก็พลังงาน Look for sign ตรงนี้นะคะจักรวาลจะพยายามสื่อสารกับคุณผ่านลางสังหรณ์อยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง หรือเชื่อในลางสังหรณ์ที่จักรวาลเขาพยายามจะส่งมานะคะ แล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้นนะ